วันนี้จะไปงานแขวนโคมที่ลำพูนครับ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย ในทุกๆปีจะตัดขึ้นตามประเพณียี่เป็งล้านนา เพื่อเป็นสิริมงคลและขอพร จะเดินทางจากสันกำแพงไปลำพูน 28 กิโลหรือประมาณ 40 นาที โดยจะตัดเข้าสายเลียบรางรถไฟ
มาเตะปะดังเข้าในแก่นตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันถ้าอยากเป็นแฟนแล้วอ้ายน้ำมันสนหรือเปล่า
ขับมาถึงเส้นเลียบรางรถไฟ
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป
เจอรถไฟกำลังไปพอดีเลย
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ มาเตะปะดังเข้าในแก่นตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันถ้าอยากเป็นแฟนแล้วอ้ายน้ำมันสนหรือเปล่า
บรรยากาศของงานแขวนโคมลำพูนคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
หากตัวเปิงใจ อาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป
ตรงนั้นคือจุดที่ขายโคมและเขียนโคม
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
ซื้อโคมมาแล้วเรามาเขียนโคมกัน โดยเขียนชื่อแล้วก็สิ่งที่อยากได้ แล้วเอาไปแขวน เขามีความเชื่อว่าคนที่ไม่ใช่คู่กันถ้ามาแขวนโคมกัน สุดท้ายจะเลิกลากันไป
มาเตะปะดังเข้าในแก่นตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันถ้าอยากเป็นแฟนแล้วอ้ายน้ำมันสนหรือเปล่า
ไปไหว้พระกันต่อครับ
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
ไหว้พระเสร็จแล้วเรามาดูบรรยากาศรอบๆวัดกันครับ
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
ต่อไปเรามาเดินรอบเจดีย์กันครับ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันถ้าอยากเป็นแฟนแล้วไอ้น้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันละจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
เสร็จแล้วมาเดินตลาดวัฒนธรรมกันครับ มีของกินเยอะแยะเลย มีเครื่องของใช้แบบพื้นเมือง และมีดนตรีพื้นเมือง นี่คือบรรยากาศของตลาดวัฒนธรรม
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันถ้าอยากเป็นแฟนแล้วไอ้น้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกัน
มาแวะซื้อซาลาเปากันหน่อยครับ
โอ้แม่จำจันละจับมือฉันจะพาไป
พี่เขาใจดีให้ชิมขนมจีบด้วย ขนมจีบอร่อยกินอุ่นๆร้อนๆอร่อยมากเลยครับ
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน
ซาลาเปาก็ดีครับ
เลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวค่ะ มีไส้อย่างที่ยังมาได้อะบอก
โอ้มีชีวประวัติด้วยนะ 50 ปีความอร่อย
เองนะครับกับเข้ากับเทศกาล
ร้านชื่อเส้น
รอแป๊บ
ประจำปีกับ
ได้
เดียว
เทศกาลยี่เป็งหรือว่า
ใช่ไหม
ชื่อเส้นได้นี่เป็นชื่อร้านค่ะแต่ว่า
ลอยกระทงนะครับลำดับนี้เรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนครับ
พ่อกับแม่เนี่ยเป็นรถซาเล้งแบบโนเนม
ท่านธวัชชัยวงศ์พิทักษ์นะครับ ได้ถ่าย
อ๋ออย่างอี้
ค่ะ
ภาพร่วมกับ
นะ
ใช่เจ้า
น้องๆ จากโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์สามัคคีสวนบุญนะครับกับวง
แล้วก็รุ่นลูกมาต่อแล้วใช้ชื่อหลาน เป็นชื่อร้าน
ที่
อ๋
ค่ะ
น้องๆนำเครื่องดนตรี
อ
เมื่อก่อนขายที่มอชอค่ะพ่อตอนเป็นหนุ่มๆ
ล้านนานะครับมาแสดงให้กับทุกๆท่าน
ใช
ได้ร่วมรับชมแล้วก็
่
เคย
แล้ว
เพลิดเพลิน
ได้ยิน
ก็ย้ายกลับ
ไปกับกิจกรรม
นะ
ภูมิลำเนาค่ะย้ายกลับมาอยู่ลำพูน
ของเรานะครับเดี๋ยวน้องๆรอสักครู่หนึ่งถ่ายภาพร่วมกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณน้องๆแล้วก็ขอบคุณทางด้านของอาจารย์
ค่ะแต่ก็ยัง ส่งเชียงใหม่อยู่นะคะ ที่ร้านเกษตรมชก็มีค่ะเป็นขนมจีบสูตรเพื่อผู้สูงวัยค่ะ เป็นขนมจีบลดโซเดียม
ผู้ฝึกสอนด้วยนะครับที่
ลดไขมัน แล้วก็ลดความเสี่ยงโรค NCD อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสริมไฟเบอร์ค่ะ
ได้พาน้องๆมาแสดงความสามารถกับเวทีของเราวันนี้กับข่วงพันปีถนนรถแก้ว
ที่ พัฒนาโดยฟินของมช
จังหวัดลำพูนนะครับตลาดวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรม
ค่ะ แล้วเราก็แช่เย็นแช่แข็ง
จังหวัดลำพูน
พ่อแม่แก่แล้วค่ะไม่ไหวแล้ว ใช่ อันนี้ ปั้นสดทุกวัน ใช่ อันนี้ก็จะเป็นของวันนี้ ถ้าหมดวันนี้พรุ่งนี้ก็ปั้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปดูในเพจได้ค่ะ
อันนี้ของหวาน ดำกับครีม
ได้เลย
นี่คือ
ไส้ถั่วดำกับไส้ครีมค่ะ
ครับ
อันนี้ไส้หวานค่ะ
ทุกๆค่ำคืนเราก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับทุกท่านได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับร่วมกิจกรรมกันกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
ครับขอบคุณครับ
มีคนละครึ่งนะคะใช้ไหมคะ
แบบล้านนานะครับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
ได้ค่ะ
มือถือปะละปะลันถ้าอยากเป็น
หากตัวเปิงใจอ้ายเอามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันละจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน
เฮ้ยกระทงนั้นสวยดีอ่ะ
ในใจของฉัน
ดูได้ครับทำจาก
พวกนี้จะเป็นหัตถกรรม
มาดำเขาไทยแกตามาซับปะลีปะแลนปะลันมาทำปะแลนเป็นน้องน้ำมนต์คนใด
มาจบที่กินย่างเนยลำพูนก่อนกลับบ้านครับ คนเยอะมาก เพราะว่ามีโครงการคนละครึ่ง
หากตัวเปิงใจอ้ายเอามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันละจับมือฉันจะพาไป
กุ้ง
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน
ฉ่ำๆเลยครับ
ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าถ้ามีทริปเที่ยวไหน ติดตามได้เลยครับ